วันนี้ฉันจะพูดถึงองุ่นที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ จริงๆแล้วอะองุ่นไม่ได้เป็นประเด็นนะ แต่สิ่งที่เป็นประเด็นก็คือสารที่มีอยู่ในองุ่นนั่นก็คือสารคลอไพริฟอสเป็นสารกำจัดแมลงที่ประเทศไทยเนี่ยสั่งห้ามจำหน่ายไปแล้ว การทำองุ่นนะไม่จำเป็นต้องใส่สารชนิดนี้เพียงชนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ก็จะมีสารชนิดอื่นที่สามารถใช้ทดแทนกันได้เหมือนกัน ซึ่งสารตกค้างในองุ่นเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่ามีสารอะไรบ้างที่ตกค้าง แต่บังเอิญวันนั้นเขาตรวจสารคลอไพแล้วไปเจอที่องุ่นไซมัสคัตไง ซึ่งสารที่ตกค้างในองุ่นนะเราไม่รู้หรอกว่ามันมีสารอะไรที่ตกค้างบ้างนอกจากการเอาไปตรวจทีนี้นะเราก็ดันเหมารวมองุ่นว่ามันมีสารตกค้างไปซะหมดจริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันก็อาจจะมีสารตกค้างกับผักผลไม้ทุกชนิดนั่นแหละที่ใช้สารตัวนี้ ถามว่าสารตัวนี้ใช้ได้ไหมจริงๆก็สามารถใช้ได้นะ เพราะการใช้สารแต่ละชนิดก็จะมีวิธีการมีขั้นตอนที่ทำให้ผู้บริโภคปลอดภัยก็คือใช้ในปริมาณที่ถูกต้องเว้นว่าระยะไหนควรใช้ระยะไหนไม่ควรใช้ หรือหากใช้ในช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยต้องใช้ก่อนเก็บเกี่ยวกี่วันผู้บริโภคถึงจะปลอดภัย พอไปตรวจเจอสารคลอไพริฟอสในไซมัสคัตองุ่นตกเป็นผู้ร้ายเลย อร่อยก็อร่อยทำไงดี ซึ่งสารในองุ่นมีไม่มีเราก็ไม่สามารถรู้ได้ด้วยตาเปล่า แต่พอขึ้นชื่อว่าเป็นไซมัสคัตคนก็กลัวไปแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยองุ่นสายพันธุ์นี้นะก็มีแหล่งกำเนิดมาจากหลายประเทศที่เขามีวิธีการทำโดยไม่ใช้สารตัวนี้ก็ได้ อาจจะใช้เป็นสารตัวอื่นแทน หรืออาจจะไม่ใช้สารอะไรเลยก็ได้ แถมยังทำออกมาได้ดีและมีคุณภาพรสชาติหวานอยู่คงทนสวยงามโดยที่ไม่มีสารตกค้าง คือมันก็มีวิธีการมีขั้นตอนในการทำแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของการเพิ่มต้นทุน ถ้าเราไปซื้อนะแล้วเรามองด้วยตาเปล่าว่าโอ้โหมันสวยจังเลย ซื้อกลับมาบ้านปุ๊บอยู่ตากแดดตากฝน3วัน4วันก็ไม่เน่าไม่เสีย อีกอย่างนะเก็บในตู้เย็นก็ยังอยู่ได้อีกเป็นเดือน โดยที่องุ่นไม่เป็นอะไรเลย ซึ่งความจริงการที่องุ่นไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยมันอยู่ในขั้นตอนกระบวนการการผลิตอยู่ในการบำรุงให้สารอาหารทางการเกษตรที่ครบถ้วนอย่างสม่ำเสมอคลอไพริฟอสที่ตรวจเจอก็ไม่เกี่ยวกันกับองุ่นที่มีความคงทนผิวพรรณแข็งแรง การที่องุ่นเป็นแบบนั้นน่ะก็คือการที่เกษตรกรนะให้แคลเซียมจะทำให้โครงสร้างของเซลล์ผลไม้เนี่ยนะแข็งแรงสามารถเก็บผลผลิตได้นานขึ้นโรคของพืชศัตรูพืชก็เข้าถึงได้ยากเพราะผนังเซลล์นะแข็งแรงมาในส่วนของรสชาตินะ มันก็ขึ้นอยู่กับสารอาหารที่ทางสวนได้ใส่ให้ต้นไม้กิน และเพื่อนๆเนี่ยก็อย่าเหมารวมนะว่าสินค้าที่มาจากจีนนะไม่ดี อย่างเรานะ เราทำเกษตรเราก็ซื้อปุ๋ยจากจีน โดยผ่านการนำเข้าของบริษัทต่างๆ ที่เขานำมาจำหน่ายให้เราในราคาถูก แต่คุณภาพไม่แย่นะคะ เกษตรกรบ้านเขาอะจะซื้อสารอาหารสำหรับต้นไม้ได้ในราคาเท่าไหร่ เพราะว่าขนาดเราซื้อมันยังราคานี้เนี่ยก็เลยเป็นประเด็นว่าทำไมบ้านเขาอะจะทำสินค้าให้มีคุณภาพไม่ได้ ขึ้นอยู่กับว่าแปลงไหนสวนไหนจะควบคุมเรื่องคุณภาพการส่งออกไม่ให้ มีปัญหากับประเทศปลายทาง ยกตัวอย่างนะไซมัสคัตญี่ปุ่นหรือเกาหลี เราจะรู้ว่าเขาทำสินค้าได้มีคุณภาพ และเขาไม่จำเป็นต้องใช้สารชนิดนี้ก็ได้ แต่เขาทำสวยได้ทำอร่อยด้วย ถ้าคุณรู้ที่มาว่ามาจาก2ประเทศนี้นะ คุณมั่นใจได้ยังไงว่าเขาไม่มีสารตกค้าง คุณก็ไม่รู้เพราะว่ามันต้องส่งตรวจ แต่ที่คุณมั่นใจก็เพราะว่าคุณเชื่อมั่นในแบรนด์ เชื่อใจในชื่อเสียงและคุณภาพของเขา โอ้ยเมาส์คลิปยาวมากอีกแล้ว แค่นี้แหละ ไปก่อน